ทำไมสีมันแปลกๆวะสงสัยเพราะฝนตกนะผ้ามันเลยเปิด มันน่าจะมีบริการนะในปัจจุบันอะบริการอะไรวะ บริการอย่างนี้เว้ยคือสมมุติฉันโสดใช่ไหม แล้วแบบมีบริการที่แบบว่าเฮ้ย ผู้หญิงคนเนี้ยที่เราเจอข้างนอกอะ ประเด็นคือเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นใครอะ เราแบบไม่เคยคุยอะคือเราก็มันน่าจะมีบริการนะแบบแบบ เหมือนกับ สื่อจิตถึงกันว่าแบบ ไม่รู้นะอันนี้เป็นถ้าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ก็โสดแล้วก็ชอบเขียวแล้วก็อยากได้เขียวเป็นแฟนได้เขียวก็อยากได้เขาเป็นแฟนแต่ประเด็นคือความเป็นจริงคือเราก็ไม่พูดกันเข้าใจปะแล้วสรุปสุดท้ายเราก็ไปเสร็จไอ้พวก Tinder แต่ประเด็นคือ ถ้าเกิดเรารู้จักมีวาทศิลป์ลองกล้าที่จะคุยกล้าที่จะพูด เข้าใจป่ะมันก็จะแบบเข้าใจป่ะ ดูไปเลยว่าเขาชอบเราหรือเปล่าเนี่ย อันเนี้ย สรุปคือบริการที่ดีที่สุดคือการใช้วาทศิลป์แล้วฝีปากแล้วก็คารมเนี่ย